สวัสดีค่ะ Kam Pun พาชมพาเที่ยวพา น้ำคลองตอนเช้าๆนะคะ มันก็จะไหล มันจะไหลมาจากทางนู้นนะ มันจะไหลลงไปทางนี้นะคะ เนี่ยคือน้ำไหล กำลังไหลไหลลงไปค่ะ เช้าๆค่ะ น้ำคลองก็จะไหล จะไหล มันก็จะไหลลงไปนี่ บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยดีดี ฝั่งทางนู้นเขาก็เก็บผัก